โอเคนะผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมคนด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่ Channel StarFish Pz นะผมก่อนดูคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะผมมาต่อกันนะครับผมเรามีไปเยือนนะผมเป็นโรม่านะผมเป็นโรม่า FC ครับยูโรปาลีกนะครับผมก็จะเจอพวกมากิตยานพวกอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันนะครับแล้วก็มีบิ๊กแมตช์ครับเป็นเยือนเชลซีนะครับผมแล้วก็ต่อมาก็เป็นนี่ครับเวสต์บรอมวิชนะครับผมเล่นที่บ้านนะครับผมมาโอเคนะครับผมอยากดวงดีมากเลยผมอาจจะแบบผ่อนเกมถ้าเกิดผมได้ลงเซาท์แฮมป์ตันผมอาจจะผ่อนเกมนะเพราะผมอยากลงเชลซีเพราะผมไม่รู้ว่าเบรนดอน โรเจอร์มันจะเลือกผมลงเชลซีหรือเปล่าแล้วก็มีเกมไปเยือนอีกโอ้ยเชลซีนี่ไม่ใช่ลีกนี่นับเชลซีเป็นคาราบาวคัพนะฮะอุ้ยได้ลงนะไปเราไปลุย เราไปลุยโรม่าก่อนครับ นี่เราแตก68แล้วนะครับโอเคจะ69 70แล้วมาลุยกันเลยครับ let's go มาครับผม โอ้ซ้อมกันใหญ่ซ้อมกันใหญ่ นี่ซ้อมกันใหญ่ครับ เย้ นี่ยืนคู่กับวาลี่เลยยังแจ่ม มาผมเริ่มเกมครับ ฝั่งเขามีแบบว่ามาคิตยานอะไรพวกนี้ครับโหเรียกว่าเดือดสุดๆมีคิดสมอลลิงด้วยนะฮะลืมไปเลยครับตัวนี้คิดสมอลลิงสาวก แมนยูคงชอบใจโอ้โหโดนแล้วเรียกบอลก่อนเรียกบอลก่อนได้ครับผมได้บอลคอมมาก่อน วาดี้ วาดี้ วาดี้วาดี้วาดี้ หนูจะเป็นฮีโร่ยังไงอะเอาดิยิงดิ โอ้โหซ้ำเลยป่ะโอ้โห บอลติดเซฟ ส่งชื่อเกมให้วาดี้นะส่วนใหญ่วาดี้มันรอเฮ้ยตากโหดมาก โอ้โห แม่งเอ้ยเซฟ ไกลได้ปะไกลได้ปะไกลเหอะอย่าไกลเลยไกลผมไม่ค่อยโดน โหอยู่กันเยอะ โอ้โหอยู่กันเยอะมาก ผมมากิตยานว่ะ โอ้มากิตยานโอ้ไม่ครับวิ่งจ้ำเลย วิ่งจ้ำเลยมากิตยาน ไม่เข้าบอลเลยเฮ้ยโกรับไมเคิลสวย ไปมานี่เอ้า โหไม่มีตัวดักบอล เอาเลยเพื่อนเล่นเร็ว ดิเซโก้แม่งเอาแล้วโอ้มากิตยาน ล้ำป่ะ ไม่ล้ำไม่ล้ำไม่ล้ำวาดี้ เบิ้ลก่อน กู เบิ้ลเรื่อยๆเบิ้ลวาดี้เราเบิ้ลกันเรื่อยๆสมอลลิงโอ้โหแม่ง ยืนตัวโคตรยักษ์เลย ขอหน่อยมาเร็ว ไปดิวาดี้ เราวิ่งตาม วาดี้ตรงนี้มี วาดี้วาดี้มึงเปิดไปไหน ทำไมเพื่อนมันเล่นไม่เป็นดั่งใจเลยวะ ไปวะดิ มาเร็ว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  เอาเร็วกูนี่กูนี่กูนี่โอ้โห หลังแม่งอยู่เยอะมากเราต้องเดินกองหลัง นี่ไงได้ดิ โหวิ่งหน่อยเถอะ วิ่งหน่อยเถอะ โอ้โหล้ำปะ โอ้โห เฮ้ย ชีวิตนี้กูอยู่ในการล้ำหน้าว่ะ เอาไป เอา มันวิ่งช้าผมแบบ ผมอืดมากเลยเนี่ยผมยืดอ่ะ ดูดิมันแบบมันเซตบอลกันช้าอยู่นะโหแม่งเล่นบอลโยนด้วย เล่นบอลโยนมาดูสแต็กกูเลย โอ้โห กูโดนอีก ได้ดิ โอ้โหนี่แหละจังหวะนี้แหละ เฮ้ยกูไม่น่าส่งเลยแม่งเอ้ยผมวิ่งช้านะฮะ โอ้โหถ้าเกิดกูสแต็กดีกว่านี้แล้วก็ กูก็น่าจะได้นะเมื่อกี้โอ้โหน่าจะยิงว่ะ โอ้โหนี่เข้าบอลไม่โดนอีกไอ้เบอร์8โอ้โหมึงเล่นอะไรกันวะ มึงเล่นกอดกันอะ <laughs> เอาดิไป โอ้โหวาดี้มึงโยนขี้มาให้กูล้วนๆเลย มึงโยนขี้มาให้กูอ่ะเพื่อน โอ้โหแม่งกองหลังแม่งเยอะมากครับโรม่ากองหลังแม่งโคตรเหนียว นี่ ต้องใช้ความใจเย็น นี่ไงนี่ไง ยิงดิเอา โอ้ยพี่ฟูกู แม่งเอ้ย เข้าบอลกันหน่อยเถอะเพื่อนมึงปล่อยให้มันเลี้ยงน่ะกูกดเข้าบอลแล้วมึงก็ไม่เข้านะ เข้าบอลดิ ไอ้ฟูเข้าบอลเร็ว ไอ้ฟูเข้าบอล โอ้แม่งเอ้ยไม่มีอะไรดั่งใจเลยวะเอ้า เพื่อเหี้ย โอ้ย นี่เลเตอร์มัน เฮ้ยมึงจะให้มันเลี้ยงจะหมดเวลาเลยไงเฮ้ย 0-0 หนอ ไป ส่งไปดี ส่งเร็วๆแบบนี้เป็นเป้า โอ้ผมวิ่งเหนื่อยมาก จริงผมเหนื่อยมากจริงแต่ก็ต้องจบสกอร์แล้วแหละโอ้โห ไม่ไหวครับเหนื่อยมาก รีบส่งดิ เอามึงไม่เอาวิ่งไปเอาบอลอีก เอามา ปุ๊บ เฮ้ยส่งดิโอ้ย ตัวผมมันช้านะครับ กู บอลไหมกูอ้าวจานเฮ้ย ต่อยกู ข้ามบอลเงี้ย เอ้าทำไมมึงไม่เปิดอ่ะ โอ้โหยิงโคตรแมวแมวดมเลยว่ะ โอ้โหจบฮะ โอ้โหเก็บแต้มไม่ได้ครับผม จังหวะนี้ ถือว่าพลาดไป ไม่เป็นไรครับ เฮ้ยมันให้ผมลงว่าเซาท์แฮมป์ตันครับเกมลีกฮะผมดูอันดับทีมผมก่อนอยู่อันดับไหนอยู่อันดับ7โอ้โหแม่งเอ้ยฟอร์มขี้แตกตะนาว ผมไม่ฟิตด้วยดิแต่ก็ต้องช่วยให้เกมลีกอะนะครับเพราะว่าไม่ไหวเราอันดับ7แชมป์ ผมคาดหวังคือแชมป์พรีเมียร์ลีกไงฮะอาจจะลงแค่ครึ่งแรกครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเจอเชลซีคาราบาวครับก็อยากจะลองถ้าเกิดว่ารอลุ้นโค้ชครับให้ลงหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดว่าเรา stamina ไม่เต็มหลอดเนี่ยโค้ชน่าจะให้เราลงแบบช้าอยู่ มาครับผม สนามของ เซาท์แฮมป์ตัน ไป เริ่มครับเกมในลีกครับต้องตั้งใจ โอเค ลงมายิงสักลูกสองลูกครับ กู โอ้โห โอ้โหติดบล็อกทำไมกูเล็งติดบล็อกวะ ไป บอลวิ่งแล้วบอลวิ่งแล้ว โอ้ยส่งให้กูไหมอะโอ้โหกูจับบอลยาวอยู่ เปิดบอลด้วย เยี่ยโว้ยเหยียดไปตีน นี่มานี่กูนี่มานี่กูนี่มาวาดี้ไป โอ้ย มันวิ่งไม่ฉีกพอวาดี้อ่ะนะครับ ไปบนแล้วสวย จบเลยจบเลยจบได้จบจบได้จบ เอาดิ โอ้โหตัวปั้นเกมฮะจังหวะนี้ จากนั้นเราก็เป็นตัวสร้างสรรค์ครับโอเคได้อยู่ ทีมชนะเราก็พอใจครับ โอเคโอเคโอเคครับ แจ่มแมวครับ กูนี่ให้กูนี่ มาตัวสร้างสรรค์เกมเอง ตัวสร้างสรรค์เกมโอ้โห ทำปากแบบบูเมื่อกี้ ไป นั่นแหละ สวยกูเมื่อกี้กูขอเรียกบอลแล้วเอ้าถามไปดิ โอ้โหบอลคุกคิก บอลคุกคิกครับจังหวะนี้บอลคุกคิกสุดๆ โอ้แม่งมีเสียงเฮด้วยว่ะ โอ้โหโกอย่างเหนียวครับ 2-0 แล้วฮะ โอเคครับผมเล่นแค่ครึ่งแรกพอครับเดี๋ยวเราไปลุ้นเชลซีคาราบาวครับกันดีกว่า ว่าโรเจอร์จะให้ผมลงหรือเปล่า อ้าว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 ชี้ผายแล้วกู ไอ้มึงใครวะโอ้โห โอ้ยกระโดดข้ามหัวกันเลย โอ้ยแย่แล้ว เซฟดิ ขวา โอ้โห ซ้าย มันออกซ้ายนิดนึงฮะ แหมะ โดนเลย ผมว่าดีเลเตอร์มันแพ้ก็เพราะกองหลังเนี่ยฮะ <laughs> เอ้าช้าจัดๆเลยโอ้วาดี้การตอบสนองของเองนี่คือแบบ10 ปีอะ ค่าวิ่งไป3 กิโลเมตรแล้วเองมึงส่งอะ แต่ได้กูว่าโดนแน่เลยเนี่ยกูว่าเล่นบอลรอโดนแน่เลยทีมกูเนี่ย โดนแน่เลยบอลรอโดนแน่ๆบอลรอโดนแน่ๆกูบอกเลย เฮ้ย เซ็งเป็ดว่ะกูย้ายทีมหนีได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวกูย้ายทีมหนีเลยนะ แม่งเอ้ยกูเหมือนแฮร์รี่เคนเลยว่ะฟอร์มสปอร์ตไอ้เหี้ยบ้านสังกะสีไอ้สัส ฟอร์มสปอร์ตบ้านสังกะสี ขอเปลี่ยนตัวโค้ช ชนะเหอะขอร้อง ชนะ โอ้โหก็เสมอเหรอวะ เลสเตอร์ไม่ได้ไปขอลงเถอะโค้ชเชลซีผมขอร้องผมอยากฟัดสุดๆ yes ผมจะไม่ทำให้โค้ชผิดหวัง ไปครับผม คาราบาวครับ ครับผมครับผม มา ปาบอยู่นี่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  เชลซีครับโชว์ฟอร์มเชลซีให้ดูหน่อยครับเผื่อมีบุญจะได้ย้ายทีมฮะ เอชฟ เอา เฮ้ยไอ้ฟูมึงเอาอีกแล้วนะ มึงเฟรนไลนี่2วะเนี่ย เฮ้ย ฮอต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  โอ้โห โอ้โหไม่ถึงว่ะ โอ้โหแบนเนอร์แม่ง โหแบนเนอร์แม่งของจริง เฮ้ยแบนเนอร์ โอ้โหได้อยู่เหนื่อยเหนื่อยแบนเนอร์เหนื่อย กูนี่ ไปดิ มาว่ะเป็นระบบ คอยได้เพื่อน เอาดิ กูขอร้องแหละกูขอร้องแหละโอ้โหบอลกูคิกว่ะ โอ้ย มึงใครวะไอ้เบอร์7นี่แม่งโคตรกากเลยว่ะ อ้าวสกัดบอลออกหลังอีก โอ้ยได้เตะมุมเลย สกัดบอลไงให้ออกหลังวะ โดนอีกกูนั่นไง กูจะคว้าแชมป์ด้วยทีมอย่างนี้ได้จริงๆเหรอวะ เพราะผมต้องเก่งมากๆอ่ะเอาจริงนะครับผมต้องแบบระดับแบบเมสซี่โรนัลโดเลยอ่ะ แบบกองหน้าเดอะแบกจัดเลยอ่ะ พอวาร์ดี้แม่งดูแม่งมึนๆว่ะ หลังมันเยอะนะครับ เราต้องดึงกองหน้าไปเราต้องให้มันบุกอ่ะนะครับ พอเราให้มันบุกก็เราก็จะเสียไงดูแบนเนอร์มาน่ะ ฟาวอีก กองหลังเลสเตอร์แม่งกากจริง โอ้โหหมดครึ่งแรกว่ะ กองหลังค่อยๆดีมึงเข้าดีเนี่ยถอยถอยยึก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  โดนจนได้แล้วกูว่าถอยเนี่ย โอ้โหไม่มีว่ะไม่มีหน้าเลยอ่ะ ก็เรามันหน้านี่เราเป็นหน้านี่ว่ะผมเล่นเหมือนกองกลางเลยแสดงว่ากองกลางทีมเรากาก กู โอ้วาดี้ เอาบอลมาก่อน ยิงดิ มึงให้กูยิงใช่ไหม มึงดูดิกูจะยิงยังไงสแต็กกูว่ากาก โอ้โห มึงจะเรียกหาพ่อมึงก่อนไอ้แมนดี้ไอ้หมอกลาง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  ปึ๊บโอ้โหมันก็ยังจะได้อีกนะ โอ้โหเรตติ้ง 7.8 อะดูดิผมเล่นกองหน้าผมเรตติ้ง 7.8 อะ เลสเตอร์ผมไม่คิดว่ามันจะย่ำแย่ขนาดนี้เนี่ยดูดิมันทีมมึน2021อะ เอาไป ยิงดิ เอาสักทีเถอะวาดี้กูเหนื่อยแทนมึงแล้วเนี่ย วิ่งไปไหนอะวิ่งไปกอดโค้ชเหรอ เลียแข้งเลียขาเก่งจริง <laughs> มาครับเจมี่วาร์ดี้ยิงได้โอเคเสมอก็โอเค อ่ะถูกเปลี่ยนตัวออกเลย เราค่อยๆเบิ้ลกันไง วิ่งตัดอย่างงี้ไงสวยเลยโอ้โห เข้าซ้ายนะฮะ ไม่ไหวแล้วผมเหนื่อยมากเลยผมต้องเปลี่ยนตัวว่ะผมว่าลองเปลี่ยนไหมอาจจะแบบ ให้จังหวะให้จังหวะหนึ่ง โอ้โหต้องรีบส่งครับผมวิ่งช้ามากผมไม่ฟิตยิงดิเฮ้ยได้นั่นน่ะ ไอ้ฟูมึงเอ้าจุดโทษพระอาจารย์ เฮ้ยไม่จุดโทษหรอ โอ้โห โอ้โดนหลอกอีกกู เอ้ยมันมา ตัดบอลดิ โอ้โหดูมันหลอกล่อกูโดนแล้วเต็มข้อแน่นอนกองเต้โอ้โห โอเคครับเราเป็นตัวดีกว่าผมว่าอย่างนี้ยังไงเราก็จบที่เสมอแน่นอนครับ อ้าวกูผมไปกดรีแมตช์เหรอ อ้าว โอ้โหแย่แล้วไม่เป็นไรครับถือว่าเมื่อกี้เสมอ 1-1 ฮะ ชนะเหอะขอร้อง โอ้โหโอเคจบเสมอ ถือว่ามีบุญนะจบเสมอถือว่ามีบุญ โอ้โหคนอื่นโอ้โหอาร์เซนอลชนะวัตฟอร์ดครับฟูลแลมชนะสวอนซีว่ะ โอ้ต่อไปเจอกับเวสต์บอมนะครับเราได้ลงหรือเปล่าขอลงอีกสักเกมหนึ่ง ลงได้ป่ะอะ ไม่ลงว่ะ ขอพัก เราได้พักครับโอเคเวสต์บอมเกมไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่โอเคชนะอยู่ครับได้อยู่ ต้องดูอันดับในตารางเฮ้ยอันดับ6 อันดับ6แล้ว เชลซี อันนี้คือลีกหรืออะไร เจอลีกครับผม ได้พักผมว่าได้พักแน่เลยโอเคเราได้พักนะฮะ โอ้โหจะโดนปะเนี่ยอย่าโดนนะขอร้อง อย่าอ๋อ อันดับเท่าไหร่อ่ะโอ้โหลงมาอันดับ7ฮะ ยูฟ่าก็ไม่ได้ไปแน่กูว่า โอเคเราได้ลงนะครับเชฟฟิลด์อยู่อันดับเท่าไหร่ไม่รู้ครับแต่ต้องเก็บแต้มไว้ก่อนครับ โอเคครับ68ละเชฟฟิลด์เกมในลีก มาครับผมเกมเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ เก็บแต้ม3แต้มคะแนนนี่คือภารกิจในวันนี้ ผมฟิตนะครับตอนนี้อูผมเต็มหลอดครับได้หมด ได้หมดแล้วสดชื่น ฟิตเต็มหลอดทักทายไปก่อน โอ้โหนึกว่าจะสามเหลี่ยมซะแล้ว เปิดยาวขึ้นมาเลยเปิดยาวขึ้นมาเลย สวย จากการเอง กูกับวาดี้จากการเองเก่งพอ เฮ้ยฟาวฟาวฟาวได้ยังไงกัน เฮ้ย โอ้ย เบอร์7นี่มันยิงดีนี่หว่านี่ไง นี่ไงฮะคือมันแบบ ตัวมันจะแบบมันจะหนาครับแล้วมันจะเลี้ยงตัดยากทุกอย่างมันจะช้าหมดฮะ มันเจอกับฟีฟ่า4ฟีฟ่า4หน่อยหนึ่งฟีฟ่า4มันจะเร็วอันนี้มันจะสมจริงสมจริงขึ้นเยอะเลยครับ วาดี้เนี่ยช้าครับ โอ้โห หักข้อว่ะเข้าขวาแล้วนะแต่ไม่แรงพอ อ้ออันนี้ยิงซ้าย มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยนี่ไงโอ้โหมันไม่รอดช่องสิงคโปร์อ่ะ ไปครับผม ตอกส้นเอ้ยไม่ใช่ตอกไม่ตอกว่ะ โอ้โหแม่งแบบ ตัวแม่งหนามากดูเฮ้ย นี่ไงโอ้โหอยู่ดีก็หลุดว่ะนะครับผมโอ้อยู่ดีก็หลุดว้าวดีใจอ้าวเดี๋ยวทางนี้ไม่ได้เหรอ อยู่ดีก็หลุดเฉยฮะดูครับโอ้โหเกี่ยวบอลหลุดเลย เต็มข้อ มาครับผมนี่ครับปริญยุทธยังยุทธฮะ <laughs> 5 ประตูในพรีเมียร์ลีกแล้วครับผม ไปครับตรงกลางครับยิงได้ยิงได้ยิง ยิงได้ยิงเลยฮะกูยิงเองโหยิงได้ยิงดิ โอ้โห โอ้ยเพื่อนมันเปิดไม่ตรง โอเคครับผม 1-0 นะ กูก็ไม่คิดว่ามึงจะแบบส่งจริงอ่ะกูขอโทษแล้วกัน ก็ลองผิดพลาดกันได้ ไปดิโหมันแบบ มันไม่ตรงเวลาไปแล้วครับผมไปแล้วครับ ไปแล้วสวยเพื่อน thank you ทีไทม์ วิ่งทางนี้ดีกว่าวิ่งทางนู้นเลยทางนู้นแม่งแฟนคลับ เตะธงมงธงก็ให้ เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้โหยกมาสวยมากครับ โอ้โหเรียกว่าจังหวะนี้ทำกันสุดยอดครับ โอ้โหสวยๆงดงามครับผม6ประตูในพรีเมียร์ลีกแล้วฮะโอ้โห ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ไปครับผมวาร์ดี้ครับโอ้โหส่งจังหวะนี้ต้องยิงแล้ววาร์ดี้ แบบนี้มันกินเต็มนี่หว่า ไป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  ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว โอ้โห เกือบได้ครับ ส่ง จะยิงก็ยิง เอ้ย ทำไมมันแม่นเสากันจังวะ ทีมกูเนี่ย โอเคสากูจะยิงอยู่แล้วแม่งเป่า ชนะนะครับผม 3-0 ครับเรายิงไป2จ่ายไป1ครับโอ้โหถือว่าเป็นสกอร์ที่น่าปลาบปลื้มครับผม ของจริงเลย โอเคนะผมแมนซิตี้ชนะเชลซีชนะอ้าว รีบไปไหนวะเนี่ยยังไม่ดูเลย โหตอนนี้เราอยู่อันดับ6ครับ ขอดูตารางคะแนนที่1ก่อนที่1คือใครวะ เฮ้ยที่1ลิเวอร์พูลว่ะเฮ้ยมันต้องอย่างงี้สิโอ้โหใจนึงกูก็เชียร์นะ มันต้องอย่างนี้นะครับผม โอเคครับนัดหน้าเจอกับ แมนซิตี้ซึ่งดูแล้วไม่น่าจะลง โค้ชไม่น่าจะเลือก แต่ละฟอร์มดีนะ นั่นไงโค้ชไม่เลือกจริงด้วย เจอในลีกฮะโอ้โหถ้าเกิดเราแพ้แล้วก็ ตารางคะแนนแมนซิตี้โอ้โหถ้าเกิดเราแพ้เราก็จะร่วงอะแมนซิตี้ก็อยู่อันดับ8อยู่อันดับ7เอ้ยอยู่อันดับ6มีบุ๊คขั้นตรงกลาง อย่าแพ้ขอร้องเสมอก็ได้เสมอก็เอา อ้อ เป็นดอลลาร์เจอร์ที่มันคุมทีมกากจริงๆโอ้โหแพ้ครับ เอ้ย FA ครับเหรอวะต่อไป FA ครับนะครับเจอกับแบ็กเบิร์นเหรอ ได้ลงมา น่าจะได้ลงนะเฮ้ยจ้าครับผม เจอกับแบ็กเบิร์นฮะ FA ครับเจอกับแบ็กเบิร์นครับแล้วก็ไปเยือนคาราบาวครับแมนซิตี้นะครับผมแล้วก็ ไปเยือนพรีเมียร์ลีกครับ แล้วก็พรีเมียร์ลีกครับแล้วก็ไปเยือนนิวคาสเซิลนะครับผมแล้วก็ไปบ้านที่ เล่นที่บ้านเรานะครับแมนยูมาเยือนเราครับที่พรีเมียร์ลีกเหมือนกันนะครับผมโอเคนะผมอาทิตย์หน้าเอ้ยไม่ใช่อาทิตย์หน้าคลิปหน้านะผมก็จะ4ทีมนี้ก็จะเราก็จะมาลุยกันนะครับผม ถ้าเกิดว่าโชคดีแมนยูก็จะได้ลงนะครับผมโอเคครับผม ไว้เจอกันใหม่รอบหน้าครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย